มี FC ท่านไหนเนี่ย ที่ช่วงปีใหม่
สนใจเออ
เนาะอยากจะทำความดีเริ่มต้นปี
อืม
แล้วอยู่แถวนั้นไม่ได้ไปไหน
อืม ใช่
อยากจะไปช่วยกันล้างกรงแมว ก็ไปกับเรา
เออไปมอบของขวัญให้กับแมววัดค่ะ
ใช่ สวัสดีครับเพื่อนๆ WhiteChocoCats ครับ
สวัสดีค่ะคุณเพื่อน
ครับผม วันนี้พี่แพทมาทำอะไร
คือคลิปนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษที่เราจะทำขึ้นเพื่อขอขอบพระคุณพี่เปิ้ล
ครับผม
ที่กรุณาส่ง อาหารแมวทรายแมว
ครับ
ไปที่พี่มนต์วัดธรรมสุขใจ
ใช่ ใช่ คือเนื่องจากพี่เปิ้ลก็น่าจะดูในคลิปที่เราเปิดกล่องบริจาคเนาะเออ
ใช่ใช่
แต่คราวเนี้ยเราไม่รู้เลยตอนแรก
ใช่ค่ะ
เนาะเรารู้จากไหนตอนแรก
รู้จักไหนเราก็รู้จักใครอ่ะ
พี่มนต์
อ๋อใช่ใช่รู้จักพี่มนต์พี่มนต์โทรมา
ก็ต้องเอ่อตอนแรกตอนแรกก่อนโทรมาว่ามีคนส่งของมาให้นะครับ
อ่า
เออ แล้วยังไงพี่แพท
บอกว่าเขาบอกว่าเนี่ยมีผู้หญิงคนนึงโทรมามาจากช่อง WhiteChocoCats
เออ
เราก็เฮ้ยช่องเราเหรอ
อืม
เราก็ดีใจมากเลยแต่เราก็พยายามหาว่าใคร
เออ ซึ่งไม่มีวี่แววเลย
ซึ่งเราไม่รู้
ไม่มีวี่แววเลยนะ
ใช่ จนเมื่อวานนี้ที่เราดูไลฟ์ไม่เกียง
อ่าครับ ใช่
นะแต่เราก็ยังไม่รู้อีกอ่ะ เพราะว่าช่วงที่พี่เปิ้ลถามไม่เกียงคุยกับไม่เกียงเรื่องส่งของมาเนี่ย
ใช่ อ่าอ่าอ่า
ตอนนั้นน่ะเราปิดเสียงไว้
ใช่
เพราะว่าเราคุยกับอีกสายหนึ่ง FC คือโทรมาถามอาการหัก
อ่า
กับน้องแมวของเขา
ใช่ใช่
อ่าเราก็เลยไม่ได้ฟังเสียงตรงนั้น
ครับผม
ซึ่งมันก็พลาดกันไป
ใช่ ก็ไม่รู้
อืม
ก็จนจนมาทราบแต่แหละว่าอ๋อโอเค ว่าเป็นพี่เปิ้ล
ใช่
นะว่าเป็นคนส่งของ
อืม
เนาะแล้วคราวนี้พี่แพทระหว่างที่คุยกับพี่มนต์นะครับ ก็เลยถามพี่มนต์ว่าปีใหม่พี่มนต์ไปไหนหรือเปล่า ซึ่งเราหยุดอยู่แล้วล่ะ
อืม อืม
เราก็เลยอยากจะเข้าไปเยี่ยมเด็ก ๆ แล้วก็เข้าไปเยี่ยมพี่มนต์ด้วยเนาะพี่มนต์ก็เลยให้วันมาคือ
ใช่ อ่าใช่ วันเสาร์ที่สองค่ะ
อ่า ก็จะไปที่วัดธรรมสุขใจเนี่ยแหละ
ใช่แต่คนบอกว่ามาช่วยบ่ายนะ
เออเพราะอะไร
เพราะว่ากรงแมวเนี่ยยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย เขาอยากจะล้างมุ้งลวดอะไรให้ดูสะอาดเพื่อที่เราไปแล้วเราจะได้ไม่สกปรก
เออเรียกว่าตอนนี้เละอยู่ เพราะว่าพี่มนต์เขาติดงานเยอะทำให้แบบว่าอาจจะไม่ได้
อ่าเราก็เลย ใช่ค่ะ อืม
สะอาดมากพอเขาก็เลยขอทำความสะอาดก่อนแล้วค่อยมา
ไม่มีเวลามากพอ เออเราก็เลยเกิดไอเดียว่าพี่มนต์ไม่ต้องค่ะ
เออ
ไม่ต้องเกรงใจ เดี๋ยวแพทกับปอนไปช่วย
ใช่ อ่าไปช่วยก่อนแล้วค่อยถ่ายอ่า
อ่า
ไปช่วยก่อนแล้วค่อยถ่ายเนาะซึ่งตอนนี้เรามีกี่คน
อืม สองคน
สองคน ก็เลยอยากจะลองบอกดีกว่าว่ามี FC ท่านไหนเนี่ย ที่ช่วงปีใหม่
สนใจเออ
เนาะอยากจะทำความดีเริ่มต้นปี
อืม
แล้วอยู่แถวนั้นไม่ได้ไปไหน
อืม ใช่
อยากจะไปช่วยกันล้างกรงแมว ก็ไปกับเรา
เออไปมอบของขวัญให้กับแมววัดค่ะ
ใช่
อืม
ซึ่งแมวคู่เนี้ย
น่าสงสารค่ะ
น่าสงสารใช่ใช่ใช่
แล้วเขาน่ารักมากนะ
เออแต่ณตอนนี้ที่อัดคลิปอะเรามีแค่สองคน
อืม ใช่
ก็เลย
หาแนวร่วม
หาแนวร่วมเนาะพี่แวดเนาะเพื่อนๆครับเมื่อกี้คือเราสองคนอะอัดคลิปไปจบแล้ว
อืม
แล้วก็ชวน FC แต่ลืมชวนสองคนนี้
สำคัญ
ลืมไปได้ยังไง <laughs> ก็เลยต้องมาอัดคลิปใหม่ พี่แพทเราต้องชวนใครครับ
แมวยิ้ม
เออ นึกไม่ออก จนเมื่อกี้บอกก็ไปนั่งอยู่ เอ๊ะ มันติดอะไร
เออ
เออ ไม่ชวนน้องชายกับน้องสาวคนนี้ได้ยังไงเนาะ
อืมใช่ใช่
พี่แพทเดี๋ยวเราจะโทรหาแมวยิ้มกันนะ แล้วลองดูว่าเขาว่างจะไปกับเราหรือเปล่า
อืม
อันนี้ไม่รู้นะว่าว่างหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองลองชวนดูเนาะโอเคโอเค
ใช่ ลองดู
ไปโทรหาแมวยิ้มกัน โอเคครับเพื่อนๆ นี่ไปเอาไปเอาโทรศัพท์มาแล้ว เดี๋ยวพี่แพท <laughs> วิดีโอคอลหาแมวยิ้มเลย ไม่รู้จะรับหรือเปล่านะ
ฮัลโหล
อ้าวสวัสดี <laughs> ตอนนี้พี่ถ่ายคลิปอยู่ พี่ถ่ายคลิปอยู่
ฮัลโหล ฮัลโหล
นี่ เดี๋ยวให้แมวยิ้มสวัสดี FC WhiteChocoCats ก่อน
ครับ สวัสดี FC WhiteChocoCats ทุกคนครับ
อ่าทำอะไรอยู่ครับทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อกำลังนอนดูทีวีอยู่ครับ
อ๋ออยู่กับไอติมหรือเปล่าครับ
ทีมเหรอทีมเพิ่งวิ่งลงไปข้างล่างเมื่อกี้เนี่ย
อ่าโอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยิ้มยิ้มยิ้มพี่ถามหน่อย
ครับ
เอ่อวันที่สองวันเสาร์ที่สองมกราว่างเปล่า
อืม
สองมกราว่างครับพี่
เออ ไปไหนเปล่า
ก็อยู่กรุงเทพไม่ได้ไปไหนครับพี่
เออ เห็นว่าตอนแรกว่าจะกลับเมืองกาญไง
อืม
ก็เลยไม่แน่ใจ
อืม อืม
ใช่ใช่ตอนแรกก็จะกลับอยู่ แต่ว่ามันแบบนี้ไม่กลับดีกว่า เพราะว่าเรื่องโควิดด้วยอะไรด้วย
โควิด
อ่าโอเค งั้นว่างก็ดีแล้ว เอ้ย เคยจำได้ป่ะที่พี่เคยชวนว่าจะไปวัดธรรมสุขใจกันน่ะ
อืม
อ๋อจำได้ครับพี่
เออเนี่ย วันเสาร์เนี่ยพี่ได้ได้คิวมาแล้ว ก็คือจะไปเยี่ยมเด็ก
ใช่
ๆ ที่นั่นน่ะ สนใจไปเปล่า
สนครับพี่สนสน
อ่า ไปด้วยกันนะ
ครับผม
เออไปล้างกรงแมวด้วยนะ
เออ
นะ
ล้างกรงแมว
ยินดีเลยครับพี่
ยินดีนะ โอ้โอเค โอเค เยี่ยมมาก เพื่อนๆ แมวยิ้มไปกับเราแล้วครับ
อ่ะเราได้สี่แล้ว
เดี๋ยวก่อน ยอมไปด้วยหรือเปล่าถามหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เออ เออถามยอมก่อน <laughs> มีอะไรต้องปรึกษาเมียนะครับ คนเรา <laughs> โอเค นี่เป็นช่องน้องชายผมครับ เป็น partner กันเพื่อนๆ เนาะระหว่างนี้กำลังโทรเดินไปหายองก็ฝากช่องแมวยิ้มด้วยครับเพื่อนๆ
ค่ะ แมวยิ้ม Channel นะคะ
เนาะ ใช่เป็นน้องชายผมเองครับผม อ่า
ทำอะไรอยู่หรือเปล่าพี่บอลนี่ดูดิ
ไหน
ไหน
นั่งทำอะไรอยู่เนี่ยเนี่ย
สวัสดีสุดสวยนั่นนะ
ทำงานทำงานเนี่ย
เออ
โอ้ทำงาน
อ่าเดี๋ยวให้พี่ให้พี่แพทชวนให้พี่แพทชวนให้พี่แพทชวน
อ่ายองยองเมื่อกี้ชวนแมชวนชวนแมวยิ้มให้ไปร่วมทำความดี ไปเยี่ยมเด็กๆ แมววัดที่ธรรมะวัดธรรมสุขใจรังสิตคลองหนึ่ง
ไปด้วยกันไหม
ฮะ
ไปด้วยกันไหม
เอาถ้ายิ้มถ้ายอมมาไปยิ้มจะไปได้ไหม
อันแน่
เออ
ตัวมันติดกัน
นี่ มาแอบหวานในช่องเราได้ยังไงเนี่ย
นี่ยิ้มมาก็ไม่เคยห่างหนูไง
นี่
เอ๊ะ
คนจริงๆคนจริงไม่เคยห่าง
เออโอเค โอเคนั้นตกลง confirm นะ confirm วันที่สองนะ
โอเค
โอเค
เอ๊
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม นี่นี่ขอคุยกับยิ้มหน่อย ขอคุยกับยิ้มหน่อย
ครับ
โอเค ยิ้ม confirm วันที่สองมกรานะครับ
อ่าวันที่สองกี่โมงครับพี่
ก็เดี๋ยวประมาณ
ช่วงช่วงช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนี่แหละอืม
เที่ยง บ่ายๆอะครับผมเดี๋ยว confirm อีกทีหนึ่ง
อ๋อได้ได้ครับได้ครับ
ได้นะครับ โอเค ขอบคุณยิ้มมากตอนนี้มีสี่คนแล้ว
ครับ
เดี๋ยวพี่จะลองชวน FC คนอื่นๆ อุ๊ย น้องไอติม ดูเพื่อนๆ
ฮัลโหล
FC
เมียวเมียว
นี่ ไปติดตามความน่ารักของ
ไอติม
ในแมวยิ้ม Channel ได้นะครับ นี่ โอเค
เป็นหนุ่มแล้ว
อ่าโอเคยิ้ม
ไปเริ่มเลย
ได้ได้ได้ ขอบคุณมากน้อง เดี๋ยววันที่สองเราเจอกัน
ได้ครับพี่ได้
ได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
อ่า
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ พี่แพทเราได้แล้ว ตอนนี้สี่คนนะเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ปีใหม่ไม่ได้ไปไหนเนาะ
ค่ะ
และอยู่ละแวกแถวนั้น
หลังสิตปทุม สายไหม
ลำลูกกา เออ หรือจากที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าอยากจะมาทำความดีปีใหม่เนาะแล้วแบบ
อ่า อยากจะมาค่ะ
อยากแบบว่า
มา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 เยี่ยมชมกันค่ะ
น้องแมว เราจะบอกว่าน้องแมวที่เนี่ยเป็นน้องแมวในโครงการปันน้ำใจให้แมวจร
อืม
เวลามีงานในโครงการปันน้ำใจให้แมวจรน่ะก็จะเป็นเด็กเซตนี้แหละ
ใช่
เนาะร่วมร่วมกับที่อื่นด้วยก็จะไปหาบ้าน
อ่า ไปหาบ้านตาม
เนาะใช่ใช่ก็เลยอยากให้เพื่อนๆไปเห็นแบบเบื้องลึกเบื้องหลังนะว่า
ห้าง อ่าชีวิตความเป็นอยู่
เขาเป็นยังไงเนาะเผื่อแบบจะได้เห็นเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือหนึ่งในทริปที่เราจะทำความดีในปีหน้าเริ่มต้น
ใช่ ใช่ เริ่มต้นเลยเริ่มต้นป
เริ่มต้นเนาะอันีนี้ก็เป็นเหมือน big big match ดีกว่า
อืม
เนาะแล้วก็เป็น big cleaning นะ โอเค โอเค
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่เปิ้ลที่เมตตาเด็กๆที่วัดธรรมสุขใจนะคะ
ใช่
เรารู้สึกว่าปลื้มปิติยินดีมากเลยที่เอ่อยังมีคนเห็นคุณค่า
อืมใช่ใช่ใช่
ของพวกเขาอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ ขอบคุณเนาะที่
ใช่ แล้วพี่มนต์ก็ดีใจมากเลยอ่ะ
ร่วม ดีใจมากดีใจมากเนาะแล้วมันเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่จะช่วยให้พี่มนต์อ่ะ มีกำลังในการที่จะสู้
ใช่
เพราะว่าพี่มนต์เนี่ยสู้เยอะ
สู้เยอะมากค่ะ
สู้เยอะมากสู้เยอะมากเนาะโอเค ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่เปิ้ลนะ
ใช่ ขอพระเจ้าอวยพรพี่เปิ้ลและครอบครัว
แล้วก็ FC ทุกคนด้วยถึงแม้จะไม่ได้มอบอะไรแต่แค่
อืม
Subscribe เรา คอมเมนต์ และให้กำลังใจเราทุกอย่างนะถึงแม้จะดูแต่ไม่ได้คอมเมนต์ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดี
ใช่ค่ะ
เนาะโอเค โอเคขอบคุณ
อย่าลืมนะคะ วันเสาร์ที่สองเราไปเยี่ยมบ้านเกิด พี่สนิม
สนิมนี่ โอเค งั้นวันนี้ไปก่อนนะครับ WhiteChocoCats
แม่จอน
นอนคอนโด
คอนโด
บ๊ายบาย สวัสดีครับ